หากมีเหตุจำเป็นต้องใช้เงิน เราสามารถถอนเงินจากประกันชีวิตมาได้ไหม สวัสดีค่ะ Fah Money More ค่ะ หากว่าเราสะดุดเรื่องการเงินนะคะ หรือว่ามีเหตุจำเป็นต้องใช้เงินเนี่ย ก็มีคนถามมาว่าเราเคยทำประกันไว้แล้ว เราสามารถเบิกเงินจากประกันที่ส่งไปอ่ะมาใช้ได้ไหมนะคะ การที่เราจะเบิกเงินประกันออกมานะคะ ในที่นี้เขาเรียกว่าการกู้กรมธรรม์นั่นเองค่ะ ซึ่งมันก็เหมือนกับการกู้เงินตัวเองออกมานะคะ ซึ่งมูลค่าในการกู้อะค่ะ เขาเรียกว่ามูลค่าเงินสดในกรมธรรม์นะ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วถ้าเราจ่ายเบี้ยไปสองปีอะค่ะ มันก็จะเริ่มมีมูลค่าเงินสดในกรมธรรม์เกิดขึ้นนะคะ ซึ่งในแต่ละปีเนี่ยมันก็จะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นตามจำนวนปีที่เราส่งนะ แต่ทีนี้เนี่ยประกันที่จะมีมูลค่าเงินสดในกรมธรรม์นะคะ ก็จะมีอยู่สามประเภทด้วยกันนะ ก็คือประกันแบบตลอดชีพนะคะ ประกันแบบสะสมทรัพย์ แล้วก็ประกันแบบบำนาญยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดขึ้นนะคะ อันนี้เป็นประกันชีวิตแบบตลอดชีพนะ สมมติว่าเราทำประกันชีวิตแบบตลอดชีพ หนึ่งล้านบาทนะคะ เบี้ยประกันอยู่ที่ปีละ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ สมมติว่าปีนี้อายุ สามสิบเอ็ด นะ เราส่งไปนะคะ เราจะเห็นที่ช่องเงินค่าเวียนคืนกรมธรรม์ตรงนี้นะคะ ปีแรกอาจจะยังไม่มีมูลค่าเห็นไหมคะ ส่วนปีที่สอง ปีถัดมาตอนอายุ สามสิบสอง เริ่มมีมูลค่าเงินเวียนคืนกรมธรรม์ละค่ะ อยู่ที่ เจ็ดพัน บาท พอเราจ่ายไปเรื่อยๆ เราจะเห็นว่าเงินค่าเวียนคืนกรมธรรม์นะคะ จะมีจำนวนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ สมมติว่าอายุ สี่สิบ เราต้องการกู้เงินกรมธรรม์ออกมาใช้เนื่องจากมีเหตุจำเป็นต้องการเงินฉุกเฉินนะคะ ก็จะมีมูลค่าเวียนคืนกรมธรรม์หรือว่าเงินสดในกรมธรรม์เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นหกพัน บาท ซึ่งตรงนี้ค่ะก็จะเป็นเงินตั้งต้นในการกู้ยืมนะคะ แต่ว่าแต่ละบริษัทเนี่ยก็จะกำหนดว่าสามารถกู้ได้ในวงเงินเท่าไหร่นะ อย่างเช่น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าเงินสดในกรมธรรม์นะคะ ก็สามารถคำนวณตามเงื่อนไขของแต่ละบริษัทประกันได้เลยค่ะถ้าเรากู้เงินกรมธรรม์ออกมาแล้วจะยังไงต่อนะคะ จริงๆแล้วก็คือเราได้เงินมา มันก็ยังได้ความคุ้มครองตามปกติเลยนะคะ แต่ภาระที่ต้องเพิ่มขึ้นก็คือเรามีภาระต้องจ่ายดอกเบี้ยแล้วก็เงินต้นคืนให้กับบริษัทประกันด้วยนะคะ ก็เหมือนการกู้เงินของตัวเองออกมานะ ทีนี้การคืนนะคะ เงื่อนไขของการคืนของแต่ละบริษัทไม่เหมือนกันนะคะ บางบริษัทก็สามารถคืนเป็นก้อนเดียวได้เลยพร้อมกับดอกเบี้ยนะ คืนเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ หรือว่าบางบริษัทอาจจะกำหนดให้คืนทุกๆเดือนนะคะ นี่ก็แล้วแต่เงื่อนไขของแต่ละบริษัทค่ะซึ่งดอกเบี้ยในการกู้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบริษัทอีกทีนะคะ ก็ลองเช็คดูตอนที่เราจะกู้นะ แต่ว่าโดยที่เห็นมาก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยประมาณ แล้วถ้าเรากู้ยืมมาแล้วนะคะ แล้วเราคืนช้าหรือว่าไม่ได้คืนให้กับบริษัทประกันเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ เขาก็จะดูว่าเงินที่เรายืมมาบวกกับดอกเบี้ยที่ค้างจ่ายค่ะ ถ้ามันมีจำนวนมากกว่ามูลค่าเวียนคืนกรมธรรม์ที่มีอยู่นะ บริษัทประกันเขาก็จะปิดกรมธรรม์เล่มนั้นไปเลยนะคะ ก็เท่ากับว่าเบี้ยประกันที่เราจ่ายไปทั้งหมดก็คือศูนย์ไปเลยนะ ก็คือไม่ได้รับความคุ้มครองแล้วจบสัญญาไปเลยค่ะแล้วในช่วงที่เรากู้กรมธรรม์อยู่นะคะ หากเกิดเหตุไม่คาดฝันเสียชีวิตกระทันหันขึ้นมาเนี่ย แล้วเราจะได้รับทุนประกันอะไรไหมนะคะ ก็คือเราจะได้รับความคุ้มครองทุนชีวิตเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะจ่ายเนี่ยเขาก็จะมีการหักหนี้สินออกทั้งหมดที่เราค้างอยู่นะคะ ก็จะจ่ายส่วนที่เหลือให้กับครอบครัวค่ะ ทางที่ดีนะคะ ถ้าเรามีเหตุจำเป็นต้องใช้เงินจริงๆนะ แล้วเราไม่มีทางอื่นเลยนะคะ ก็สามารถกู้กรมธรรม์ได้ค่ะ แต่ว่าแนะนำเลยว่าเรากู้ไปแล้วนะ ก็ควรจะนำเงินเนี่ยมาคืนเงินต้นแล้วก็ดอกเบี้ยให้เร็วที่สุดนะคะ เพราะว่าดอกเบี้ยก็ค่อนข้างสูงนะ ก็จะทำให้เราไม่ต้องเสียดอกเบี้ยเยอะนะคะ รวมถึงว่าเราก็จะได้รับความคุ้มครองเหมือนเดิมตามที่เราทำประกันไว้ด้วยค่ะ หากใครมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการทำประกันนะคะ หรือว่าอยากวางแผนทำประกันก็สามารถทักมาสอบถามตามช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะ สำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้ฟ้าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ